ألف لام ميم.
ทากิ ทากาซาวะ อดีตช่างสักร่างกายแห่งแดนอาทิตย์อุทัย ทำงานสักมานานกว่า 20 ปี ทากิก็เหมือนคนญี่ปุ่นทั่วไป เขานับถือศาสนาชินโต ซึ่งบูชาเทพเจ้าหลายองค์ เหตุการณ์เกิดเมื่อหลายปีก่อน เมื่อมีมุสลิมกลุ่มหนึ่งได้ทำการดะวะห์เรียกร้องสู่ศาสนาเดิม ตามถนนในย่านชิบูย่า และมุสลิมกลุ่มนั้นไปแจกกระดาษแผ่นพับที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ทากิบอกปรากฏว่าชายคนนั้นก็คือเชคเนียมะตุลลอฮ์ คอลีล อิบราฮิม ยูรอต หรือรู้จักกันในชื่อ เชคเนียมะตุลลอฮ์ คุยะ เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมา ในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งใส่เสื้อกั๊กและกางเกงขาสั้น ซึ่งทุกคนสามารถมองเห็นรอยสักเต็มบนตัวของเขา ทากิเองมีรอยสักมากมายบนตัวจนน่าหวั่นเกรง แต่ทุกสายตาต้องเปลี่ยนไปเมื่อได้ฟังคำประกาศอาซานหรือเห็นเขานำละหมาด
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
استووا اعتدلوا رحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
เขารู้จักกับอิสลามด้วยเหตุบังเอิญ วันหนึ่งขณะอยู่ในเขตชิบูย่า เขาเห็นชายสูงวัยคนหนึ่ง ผิวขาว เคราขาว สวมชุดสีขาว และโพกผ้าสารบัญขาวกระจ่างดูสะอาดตา ชายคนนั้นยื่นกระดาษแผ่นหนึ่ง และขอให้ผมอ่านประโยคที่เขาได้เขียนเอาไว้ ทากิลองที่จะอ่านประโยคที่ถูกเขียนไว้ในกระดาษ มันคือคำกล่าวชะฮาดะห์ ปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าที่แท้จริงเพียงผู้เดียวที่คู่ควรต่อการเคารพสักการะ และท่านนบีมุฮัมมัดนั้นคือศาสนทูตของพระองค์ ในตอนนั้นทากิจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนัก แต่เขาก็เคยได้ยินเรื่องราวของอัลลอฮ์และนบีมุฮัมมัดอยู่บ้าง เขาพยายามหาคำอธิบายคำกล่าวชะฮาดะห์ดังกล่าว ซึ่งทำให้สุดท้ายเขาก็ได้รู้จัก เรียนรู้และเข้ารับอิสลามในปีคริสตศักราช 2006 และเลือกชื่อมุสลิมของตัวเองเป็น อับดุลลอฮ์ ซึ่งหมายถึงบ่าวของอัลลอฮ์ ปีคริสตศักราช 2008 ทากิมีโอกาสเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองมักกะห์ในฐานะแขกรับเชิญของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย เขาได้ใช้เวลาที่นั่นนานหลายเดือนเพื่อศึกษาความรู้และเผยแพร่อิสลามด้วย ตอนอยู่ที่เมืองมะดีนะห์ อิหมัมมัสยิดอันนะบะวี เคยขอให้ทากิขึ้นนำละหมาด และเขายังได้รับคำขอให้เป็นอิหมัมมัสยิดในเขตซินจูกุด้วย ปัจจุบันอับดุลลอฮ์ ทากิ ทากาซาวะ ถูกเลือกให้เป็นอิหมัมมัสยิดแห่งหนึ่งในเขตคาบูกิโจ เมืองโตเกียว และเป็นหนึ่งใน5อิหมัมของมัสยิดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น